โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ธำรงแห่งธรรม คือสถานน้อมนำการทำความดี มีเมตตากรุณาปราณี เงื่อความงามแห่งความดีเพื่อประชาชน พลังสมองสองมือใจเสียสละ เป็นมิตรต่อประชาผู้ทุกคน ไม่แบ่งชั้นวรรณะร่ำรวยยากจน พิทักษ์สิทธิประชาชนเท่ากันทุกคน บริการแบบองค์รวมร่วมใจยึดมั่น เป็นปณิธานสัตยาบันสัญญาอีกคน แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกๆคน สามัคคีเปี่ยมรักล้นด้วยอุดมใจ ก้าวไป ด้วยใจพร้อมรัก ด้วยรัก เกียรติศักดิ์แพทย์ไทย ปฏิญาณมั่นคงตรงรัก พร้อมพิทักษ์ชีวิตรักษาด้วยใจ ในหน้าที่สำนึกไม่เสื่อมสลาย เพราะหัวใจอุทิศให้เพื่อปวงประชา เด่นสง่าหนึ่งเดียวแห่งอีสานใต้ ศูนย์รวมใจแพทยศาสตร์ของการศึกษา ความสามารถก้าวนำและพัฒนา สู่สังคมสุขภาวะที่สุขสมบูรณ์ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ดำรงซื่อสัตย์ บริการปฏิบัติด้วยอุทิศตน ดังหม่อมเจ้าอุปริสารชุมพล อุทิศดินประสงค์ผลเป็นอนุสรณ์ให้พระบิดาเพื่อประชาชน
อ๋อ ละนา ละนา เหลือป่านี้ฟังปัญญาพี่น้องพ่อและแม่ดอกทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายหนุ่มสหายและสาวจอยไผมาฟังลักคอยเสียงออกออยถ้าค่อยฟังให้ทวนทีเรื่องบุรีนี่เจ้าสิมาเบาดอกสู่ฟัง เจ้าผู้นั้นยิ้มเปื่อยเคยสู่ปอดอกยาซ้อนโรคสมองความดันสิปันหัวหาลงใด โรคหัวใจวายสาง โอ้ โอ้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  แล้วมานี่โลกหัวใจไว้ซ้ำคนอย่านำดอกทางนี้เขาถึงตับถึงไตสวดวายมาไล่สินสารนิโคตินมันซึมเขา มันไหลเข้าปอดของโต ทีลา โอ้ยทุ่มของคนน้อยคงอยู่บ่เศร้าจังได้นะบอกเจ้าพ่อและแม่ดอกทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายหนุ่มสหายเดือสาวจอย ไผมาฟังลำไข่ต้องจำเอาเด้ออีปองยาหมดสูบยาพังเด้อเข้าร่างน้อเข้าร่าง ทั้งใจเต้า จีบ่ยัง ดึงนา
ฤาษี
ลัด เจ้าเราพี่น้องเนาะ รับจริงมีแน่นอนพี่น้องเนาะเรื่องบุรีเฮาพี่น้องเออ
เจ้าที่โรงพยาบาลเท่านี้ล่ะ
แต่ว่าจะไปฟังกับคนอีกเรื่องพี่น้องเนาะมีผลงานหลายอยู่พี่น้องลำเตยพอดีก็มีอยู่แต่แต่หมดจบแล้วเนาะ จบเองบดเอาแล้วเนาะ
แต่งหมดเลย
อ่ะตบมือสวดๆเนี่ยพี่น้องเป็นจังไหนถือใจอยู่บ่ คันถือใจนะคะจะลืมเด้อล่ะเด้อลดละเลิกบุหรี่นะคะเป็นพิษภัยต่อร่างกายใครสูบใครเสพใครติดนะคะ
ก้าวไป ด้วยใจพร้อมรัก ด้วยรัก เกียรติศักดิ์แพทย์ไทย ปฏิญาณมั่นคงตรงรัก พร้อมพิทักษ์ชีวิตรักษาด้วยใจ ในหน้าที่สำนึกไม่เสื่อมสลายเพราะหัวใจอุทิศให้เพื่อปวงประชา เด่นสง่าหนึ่งเดียวแห่งอีสานใต้ ศูนย์รวมใจแพทยศาสตร์ของการศึกษา ความสามารถก้าวนำและพัฒนา สู่สังคมสุขภาวะที่สุขสมบูรณ์ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ดำรงซื่อสัตย์ บริการปฏิบัติด้วยอุทิศตน ดังหม่อมเจ้าอุปริสารชุมพล อุทิศดินประสงค์ผลเป็นอนุสรณ์ให้พระบิดาเพื่อประชาชน
ชมรมปลอดบุหรี่นะครับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับเนาะมารณรงค์